นี่จะสอนวิธี ทำกระดาษห่อเหรียญเป็นรูปดอกไม้ติดกากเพชรนะคะ ใช้สีเงินหรือสีทองก็ได้แล้วแต่เรา ก็จะมีกระดาษสามแผ่นสามไซส์ สามจุดสอง นะคะ อันนี้ เหรียญบาทหนึ่งอันไว้ตรงกลาง พับขึ้นมา สี่ด้านเลยค่ะ ก็ได้สี่ด้านสี่มุมแล้วก็ จับจีบสี่มุมนี้นะคะ ก็จะเป็นแปด อืม จะจับจีบยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัด แต่ว่าถ้าจีบเยอะ มันก็จะสวยอย่างนี้ค่ะ ยางสองเส้นนะคะ กันขาด แล้วก็พันยางสองรอบค่ะ ถ้ารอบเดียวหรือ หลายหลายรอบเกินไปมันก็จะแน่น รอบเดียวก็จะหลวมไป เอาสองรอบกำลังพอดีค่ะ แล้วก็ถ่างมันออกมานะคะ นี้ถ่างออกมา ดอกมันก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็ไล่ดึงจากชั้นล่างแยกออกมา อืม ได้หนึ่งชั้น อ่า ชั้นที่สอง ดึงแยกออกมาเลยนะคะ อืม ชั้นสองเสร็จชั้นสามไม่ต้องดึง มันก็จะได้ เป็นแบบนี้ ตอนนี้เราจะมาติดกากเพชรกันนะคะ ก็ใช้กาวยูฮูก็ได้ หรือกาวลาเท็กซ์ธรรมดาก็ได้ ทาตรงจุดที่เราอยากจะติด แต้มไว้ เอาสีอะไรดี สีเงินมีแล้ว เอาทองแล้วกันนะคะ ได้สองสีเลย ทองเงิน แต่เราชอบก็แตะๆ ไม่ต้องเยอะนะคะ พอให้ทั่ว เราจะติดด้านตรงกลาง ข้างๆ อะไรก็ได้ อืม อืม เอาสองสีก็ได้ ก็จะได้แบบนี้ เงาเงาสวยงามมากค่ะ นี่ อันนี้ อันนี้ติดสอง สองสีเลย ทองด้วยเงินด้วย นี่ค่ะ อันนี้สีเหลืองติดสีเงิน สวยไหมคะ อันนี้สี แล้วแต่เราชอบนะคะว่าจะเอาเงินเอาทอง แต่ไม่ต้องเยอะค่ะ แต้มๆเบาๆ อืม อืมได้แล้วสวย อ่า นี่สีแดง
คู่ละกี่บาทครับเนี่ย?